ร้านจะเป็นแบบว่าเป็นไม้เก่าๆนะคะ คล้ายๆบ้านสมัยเก่าอะค่ะ
พายายมากินข้าว กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ พายายมากินก๋วยเตี๋ยว จะพาไปทำฟัน แต่ว่ามากินก๋วยเตี๋ยวข้างๆโรงพยาบาลแม่สรวย บรรยากาศร้าน
บรรยากาศบนร้านก็คือน่านั่งมากนะคะ อากาศไม่ร้อนค่ะ เพราะว่าเพดานสูงนะคะก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ ที่เราสั่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำไม่รู้น้ำอะไรอ่ะมันมีเมนูเดียวอะค่ะเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ เรามากินตอนเที่ยงตรงนะคะ ลูกค้าเยอะมากนะคะ ลูกค้าก็มีหลายโต๊ะเลย เราไม่กล้าเดินถ่ายบรรยากาศบนร้าน เพราะว่ากลัวรบกวนการกินอาหารของคนอื่นเนาะ อันนี้เราก็ปรุงรสด้วยพริกป่นเผ็ดมากเลย แล้วก็น้ำส้ม น้ำตาล แล้วก็น้ำปลานะคะ ที่เราปรุงค่ะ
จิ้น
แม่ก็คือแย่งกินอะ เราบอกให้แม่สั่งแม่ไม่ยอมกินไอ้แม่ไม่ยอมสั่ง แต่ว่าพอเราสั่งมาแล้วก็ปรุงแล้วก็ให้ชิมอร่อย นางแย่งเฉยเลยนะ เราก็ต้องสั่ง ถ้วยที่2มานะคะ อันนี้ลงไปเอาผักค่ะ ผักฟรีค่ะ ก็จะมีถั่วงอกเนาะ แล้วก็อะไรนะ มีผักแบบสีเขียวๆอ่ะแต่เราก็เอาแค่ถั่วงอกนะคะ ร้านคือไม่ร้อนนะคะมันเป็นไม้แล้วก็หลังคาก็เป็นแบบ
โดนยายแย่งค่ะเมื่อกี้บอกว่าให้กินไม่กิน สั่งมาเพิ่มละ
หลังคามุงจากนะคะ ลูกค้าเยอะมีหลายโต๊ะเลยนะคะ อันนี้แม่เราไปเอาผักแป๊บเดียว โดนแม่แย่งกินละ
อร่อย
ก็เราก็ต้องอดใจไม่ไหวต้องขอชิมก่อนระหว่างที่สั่งถ้วยใหม่มาเนาะ ดูสิ นางบอกว่านางกินข้าวแล้วเนาะแต่ว่า
ลูกชิ้นลวกค่ะลูกชิ้นเนื้อลวกนะ
พอได้ชิมรสชาติอร่อยไง อดใจไม่ไหวไง
อยากได้จ้อนอ่ะ
แย่งเรากินนะคะ ก็ต้องสั่งถ้วยใหม่ อันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อค่ะ เป็นซุปลูกชิ้นเนื้อ แยกนะคะ
ก็ไม่ไงนะสั่งเพิ่ม กินกิน
อากาศร้อนๆก็ต้องสั่งกาแฟเย็นมากินคู่กันนะคะ
มอคค่าแอปเปิ้ล
เราสั่งเป็นมอคค่าค่ะ ส่วนของแม่เป็นแอปเปิลปั่นนะคะ แม่บอกว่ารสชาติหวานไป แล้วของเราก็ว่ามอคค่ามัน เหมือนน้ำตาลเยอะไปหวานไปนะคะ แก้วละ 50 บาทค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ถ้วยละ 50 บาทนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ
เอาแม่กิน
ก็ถือว่า เอาบรรยากาศ เอาฟีล แล้วก็เอาความอร่อยนะคะ แค่นี้นะคะ
สั่งอะไรเนี่ย
เรามากินต่อเลยค่ะ
อย่างนี้เลย
ก๋วยเตี๋ยวของเรามาแล้วนะคะ เมื่อกี้แม่แย่งไปละ อันนี้เราสั่งใหม่มาเหมือนเดิมนะคะ ปรุงรสด้วยพริกป่น 1 ช้อนชา 1 ช้อนนะเนาะ แล้วก็พริกน้ำส้ม 3 ช้อน แล้วก็ น้ำตาลเหยาะหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาเหยาะๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบปรุงรส เสื้อ คือหิวเกินเนาะ สะบัดเสื้อโดนน้ำซุปนะคะ ไม่เป็นไรกลับบ้านไปซักนะคะ
แม่พอเสื้อ
โอเค เรามากินกันต่อเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ เผ็ด เผ็ดใจนะ
หมดแล้วค่ะ หมดถ้วยเลย นี่น้ำซุปก็ ไม่อยากจะให้เหลือเลย เพราะว่าอร่อยดีนะคะ <chuckles> ก่อนกลับนะคะ ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศด้านหลังของร้านนะคะ ในร้านก็มีคนเยอะอยู่เนาะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ